ครับ ไปหาน้ำตก น้ำตก ตรง ตาด ห้วยแม่อิม ถ่ายน้ำตกมันต่างเข้าไป โอ้ไหน น้ำตกแม่อิม อิมอลัน อ๋อยังเป็นหมอกอยู่ หมอกลงอยู่ก้าหลงเจ้าหมอก ป่าหน่อไม้เขา ไม่ไฟเปาะ น้ำก็ขุ่นอยู่ น้ำก็ขุ่นขุ่นอยู่ โลก ต้นไม้ใหญ่เหลือต้นเดียวแต่นั่น หมุนนั่นล่มหมด เป็นลึง โอ้ นั่นก็กูดเปีย โอ้ ล้มคาต้นไม้หมด น้ำตก ก่อนก็ไม้ใหญ่เปลือเต๋อ ดู เป็นลึง โอ้ ดง ป่าฟักคอนแคน ผักคอนแคน คนลาวสอบต้มกินลวกกิน น้ำตก น้ำตกผา น้ำตกห้วยแม่อิมอลัน ต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นเดียวน่ะ ที่ท่องเที่ยวย้ำหน้าแล้ง ย้ำเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนเมษาน่ะ มีนาเมษาก็จะมาแอว อืม อืม สูงเข้าไป อืม อืม น้ำตก อืม น้ำตกห้วยแม่อิม อิมมะลัน ไม่ก็มาปลูกข้างห้วย น้ำเว้นกลางเว้นห้วยนะ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ สถานที่ท่องเที่ยว น้ำหมุน เอาที่ซ้ายมาหมุน ของช่างมั่ง อ่อนง่าย พืชกลุ่มนี่คนเลย กิ่งไม้กิ่งมันหักก็นี่ ตกเหวจันทร์ วิวทิวทัศน์ นี่ ยอดเอ่ยขอวิว ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ เสือเขาพันปี เขาวันพันปี โอ้ผักคอนแคน ผักคอนแคน ยอดคอนแคน ถ่ายใกล้ๆให้พอนี่ ซูมมาก็ได้ อืม อืมอืม ผักคอนแคน ผักคอนแคน เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ตัวเองกันเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเป็น ขอบคุณครับบ๊ายบาย